หน้าหมาเลยนะ
อืม ปกติหน้าม้านี่หน้าหมาครับ เปิดแรงซะหน่อย
คือ
อี พี ที่สิบห้ากำหนดเผยแพร่ตีห้าสองนาที แม่ง ไลฟ์พอๆกับพระแถวมอหนูบิณฑบาตเลย
<laughs>
กะให้กูตื่นมาใส่บาตรนะมึงเวลานี้เฮียเลย
เอ้าไอ้เหี้ย time zone อเมริกาไอ้สัตว์
เมกาเฮียเลย
<laughs>
ไอ้เฮียพระบิณฑบาตเท่านั้นแหละที่รอที่ดูพี่ตอนเนี้ยกูพูดจริง
time zone อเมริกาตึงๆไง
ๆแม่งเหมือนไลฟ์บั๊กเลยวะเดี๋ยวแป๊บนึง
ไอ้บ้า
ไม่ใช่คือพี่เข้าใจไหมคือปกติอะเวลาเราดูไลฟ์ใครเวลาเราเปิดอะ ไอแถบสีแดงด้านล่างอะมันจะต้องแบบอยู่ขวาสุดตลอดเวลา get ป่ะ ของของในมือถือหนูแม่งเป็นแบบไปขวาสุดแล้วก็ลดลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ลดลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่แล้วกูก็งงว่ากูเป็นอะไรวะ
อ่า
feel เหมือนคลิปโหลดไม่ติดอะไอ้เหี้ยแล้วก็แบบอ่ะอ่ะกอกลับมาหน่อย เหี้ยตลกจริง โอ้ย เอาอุสราธรรมาอุสราธรรมา สู่ว่าพรุ่งนี้ทำข้าวมันไก่กินเองเดี๋ยววะเดี๋ยวไปซื้อไก่มาสักตัวหนึ่งเอามาต้ม เป็นเมนูที่น่าสนใจ
โอ้ เห็นพี่กา เปลี่ยนโปร เฟสแล้วก็รู้สึกว่า แกน่ากลับไปแข่งว่ะ นะฮะ
นั่นแหละคำตอบ เออ โอ๊ยหลัง โอ้ ไอ้แค่หนูได้ยินเสียงตัวเองในไลฟ์พี่แล้วมันเสียงเหมือนเด็กกระโปรงเลยอะ
กูจะเจอห้องเมื่อไหร่เนี่ย
บอกมึงแล้วไอ้เหี้ยใครจะมาเจอมึงตอนนี้ไอ้เหี้ยมีแต่พระที่หนีออกมาบิณฑบาตเท่านั้นแหละ
เออ ต้องค่อยบ่นไอ้เหี้ย นี่เปิดมาก็ซันสุดเลย ประเดิมเลยแล้วกัน
เดี๋ยวกูจะรอดูว่าซันเซ็ตหรือว่าหรือดูนะซัดให้พี่สุดไอสัตว์
I don't try.
ไวลู่ดีกว่า ฉันจะเป็นเมนไวลู่ให้ได้เลย
กูควรนอน
เฮ้ย ไอ้เหี้ยลืมนึกไปเลยบางกลุ่มมันแชร์ได้ป่าวะ <laughs>
มึงเอาอีกแล้วนะ
น่าจะได้แหละ ไม่ไม่น่ามีปัญหาเลย อย่างน้อยก็โดนหมายสารจากหัวหน้าหัวหน้ากลุ่มตักเตือนมาหนึ่งที <laughs> ถูกปะ
ก็หนูบอกพี่แล้วมีตั้งหลายกลุ่มมึงคงจะไม่โดนแบนทุกกลุ่มที่มันมีในไทยหรอก
<laughs>
Ooh, there's a pho place here I've been dying to try. Let's get this over with quick.
อายโย อายโย อ๋อ เกือบลืมอัดเลยไหมล่ะ อัดก่อน ชีสเหรอ โซว่าแฮกร้อยเปอร์เซ็นต์ดอชโอเค จะได้เราเดินออกไปหม่งแบบสบายใจ ทำไมฝั่งนู้นไม่มีไซฟงไซเฟอร์อะไรเลย
Be right back.
B steps.
รู้สึกมือสั่นๆ ยังบอกไม่สู
Get mid, get mid.
เกิดความหวั่นไหวในใจฉันวะ
ไหนบอกว่ามันแฮกไง แล้วทำไมไม่เห็นมีใครดอนเลย
จะแจ้งให้ทราบเฉยๆเผื่อจะมีใครดอนแทน
Spike down B.
One here. ทำไมกูกดไมค์พูดไม่ได้วะ แสดงว่ามันมีคนมาไอ้พาร์ทมาปรับแน่เลย
One enemy remaining.
อ้าวเพื่อนก่อนพี่พาร์ทเล่นไอดีพี่เหรอ
เอ้ยก็ไม่ใช่ดีกว่าก็ถูกแล้ว
ไม่พี่ลองกดไมค์ให้มันค้างนานกว่าเดิมเลยดิ
อ๋อ ไอ้เหี้ยไวเลมันไอ้นั่นก็แค่เออ มันน่าจะเป็นวันก่อนที่ไปตั้งค่าไวเลมั้งแบบไอ้ลองไอ้นั่นไงแดดไอ้นั่นอะแดดสตันอะ
ไอแดดตัน
เออ คือแบบว่ามาลองกำลังตั้งค่าลองอยู่ ถ้าเดินคลิกขวาได้ป่าวะ
Don't miss me too much.
Nice, mate.
One more link.
You're done. Hitting the br- Be right
Okay.
One ten.
back.
One enemy remaining. Spike down, attacker spawn.
ไหนอะ
He was mid.
แล้วควันกูทำไมเนี่ย
Flawless.
ควันฉันทำไม เพื่อน <laughs> โอ้ยสวัสดีคนดูสี่คนนะครับ
One kind of
นี่เดี๋ยวมาเปิดแรงกัน
Never
สโมกใหม่ใจฉัน
ชิวๆ <laughs> เฮ้ยไม่ได้เสมอเฮ้ยยังไม่ได้เปิดแรงน้อง โอ้
ไม่ได้บอกว่าสเมิร์ฟบอกว่าสโมกใหม่
<laughs> อ๋อ เออ แต่ว่าสโมกตรงนั้นทำไมไม่รู้อะงงกัน แสดงว่าถูกแล้วว่าไม่พลิกซ้ายพลิกซ้ายเจอสแกนไม่มีคนยิง ไม่มีคนยิงให้ พลิกขวาง่ายกว่า แต่นี้น่าจะต้องเป็น Sheriff อะ
กูขออนุญาตตัด
Back in a flash.
ตัดออกจากทางโลกสากลโลกใดๆก็ไม่พบกูละลาก่อน
One hundred ครบ One more amen.
Planting.
Spike planted.
Blocking sight.
One enemy remaining.
ลาเซ่ลาเซ่
One twenty-six slow.
Last player standing.
โอเค
Nice.
อย่างดีลูกพี่เจ็ดเอาให้ เฮ้ย น่ายิงโดนเจ็ดนัดแรกแบบว่าโป๊ะเดียวแล้ว
Oh,
warp กลับแล้วออกไปยิงโคบอีกนัดหนึ่งจะชิวมากเลย
was that important?
แม่งดันโดนตัว first shot
Damn right we're crushing it.
แย่จัด Can you come?
Doing a thing.
One outside A.
Droning B.
One more, one more, Jet. One more. Two more, two more, two more.
So what be man?
Gonna blind it?
Spike down mid. One enemy remaining.
Style.
Time it, time it.
Flawless.
โอ้โดนโดนอ่ะเชี่ยมันโดนตั้งแต่ตรงนู้นอ่ะ เป็นไปได้ไงวะ No man โดนไก่เกินเพื่อน โดนไก่จัดเลยวะงงเลย You gonna flash here? Careful.
Make me proud.
Make me proud. Make me proud.
Mid.
โอ้เฮียลูกพี่เจ็ด เอาให้จัด ไปช่วยพี่เขาหน่อยแล้วกัน เฮ้ย เฮ้ย
One more, one more minute.
ขอบคุณสำหรับ subscribe ครับ ตัวเอล ซิน
One enemy remaining.
Care hacker.
นาซนใช่ไหมคันคือ subscribe ใช่ปะ
My quiver is never full.
ทำไมมันไม่ขึ้นที่จอวะหมูไม่ได้ลั่นสักนัดเลยว่ะ My off Are you watching a shot for me?
Back at it.
One B.
One mid.
One mid.
Just close the door.
Droning B.
I got it, man. เอาดิเพื่อน
forty.
Going A, going A. Three, three.
Three mid.
Doing a thing. Spike down A.
Both spawn, both.
One enemy remaining.
Three.
Nice.
Everyone having fun? If you're not, you're in the wrong line of work.
I need this. โอ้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 ยไปดีกว่า
Careful A.
Voice A.
Why is A?
Don't miss me too much.
Line them up!
Mini, mini, mini.
I'm going in!
No can do.
One market.
Planting A, planting A. One more in A, A in B, I mean. I saw B, last in, careful.
Last player standing.
I save it. ฝนตกฟ้าร้องแดดร้องเธอก็มา
Slow down.
อ่า ป่วย โอ้โดนตีสามตัวเลยนี่หว่า แต่ไม่มีปืนดีๆไอ้เหี้ยโอ้เซ็งเลย ถ้าเมื่อกี้เป็นปืนกลนะ
Yeah, put trip mid.
เอาหมด บอกเลย
Ah, where?
Get out of my way.
Ah, okay.
Can you close door?
Wise B.
Cypher?
Gonna fall back here.
Okay, okay. Closing.
It's you and me.
Slowing them down.
โอ้ยเฮียโดนอะไรเต็มไปหมดเลยนี่
Spike planted.
ดูสิที
Last player standing.
Let's see if we don't have money, bro.
Flawless.
Everyone good? Take a sec if you need.
เพื่อนไม่ช่วยเลย ไม่ยิงอะไรให้เลย เหลือเชื่อวะ Oh man. เฮ้ย
Can you recon here?
Back in a flash.
Right outside B. Mini, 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 A, mini, A, mini, A.
Okay.
Wireless B. I mean white.
Spike planted.
โอ้มึงไม่ได้ไหวอ่ะ
Fifty-seven.
Clove is one twenty.
Last player standing.
Clove is ready.
ไอดีน้อง นีโรโมริโกะ
I find them. I kill them.
ไม่โดนเลยเว้ยเฮียปล่อย A ปุ๊บ A แตกเลย บ้าปะวะ เพราะว่าทีอย่างเงี้ยไม่มาสแกนให้นะ ไป mid เฉย
Gonna fall back here. Bye.
Nowhere to run! Spike down B.
It's you and me.
Jett middle.
B.
Right in.
Spike planted.
Can you smoke?
Nice slow down.
โอ้ โอ้ man ไอ้เหี้ย เพื่อนไม่เข้า ไอ้สัตว์ กูก็นึกว่าเคลียร์แล้ว ไอ้เหี้ยเห็นไอ้เหี้ยโซว่ายืนติตัวเปล่าๆ อ๋อ ไอ้สัตว์ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยไม่เคลียร์เหี้ยอะไรเลย โอ้ กูรั่วเลยเหี้ยโซว่าติไม่ตาย เพื่อนตรง market ก็ไม่เดิน ไอ้เหี้ย smoke มีก็ไม่เข้ามาช่วยกัน โอ้ ไอ้เหี้ยกูต้องทำไงนี่หกหกจริงดิ ไอ้เหี้ยทรงเหมือนจะหกหกเลย
Without.
เออ timing ดีเนาะสบาย
Don't miss me too much.
ตัวตัว
Coming in.
One B. I saw.
ทำยังไงทำยังไง
Side.
Planting.
Spike planted. Last player standing.
โอ้ยโดนหมดไม่ระวงระวังกันเลยเพื่อน เออ man What's your rank brother? Immortal one man.
Last round in the half.
<laughs> ยังไม่เปิดแรงเลยแมนไอ้เหี้ยโซว่ามันยิงสแกนช้าจังวะ
On my mark.
มันไวมาก ยิงเองครับ ผมกลับได้เหมือนกัน
Back in a flash.
B.
Yeah, B money.
Later.